แอฟทักษอรยอมรับไปเดทมาหลังโดนอาตุ๊ยตุ่ยแพทปุ้ยขยี้ถามรัวรัว กลางรายการแชร์ข่าวสาวสตรองสามพิธีกรอาตุ๊ยตุ่ยแพทปุ้ยขยี้ถามหลังแอฟทักษอรยอมรับไปเดทมา หลังเจอนนกุลทิมหลายคนกรี๊ดสนั่นเมื่อสาวแอฟทักษอรทิมพิธาได้เจอกันแล้วและยังได้ถ่ายรูปคู่กัน โดยมีน้องปีใหม่และน้องพิพิมอยู่ด้วยทำเอาแฟนคลับแอฟทักษอรทิมพิธาจิ้นหนักมากเลยทีเดียว แต่ทว่างานนี้มีชาวเน็ตตาดีทำให้เหล่าบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกเมื่อชาวเน็ตเห็นแอฟทักษอร ควงหนุ่มคนอื่นมาด้วยที่ไม่ใช่ทิมพิธาซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนนกุลชานนท์ พระเอกหนุ่มรุ่นน้องของแอฟทักษอรแถมยังมีชาวเน็ตเห็นว่านนกุลชานนท์ได้ช่วยถือผ้าห่มของ น้องปีใหม่เดินเข้างานมาด้วยล่าสุดแอฟทักษอรต่อสายตรงเข้ามาในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองมีพิธีกรทั้งสามคนคืออาตุ๊ยตุ่ยแพทณปภาและปุ้ยพิมลวรรณช่วยกันขยี้ถามแอฟทักษอรว่าไปทำอะไรมาโดยงานนี้ทางด้านแอฟทักษอร ได้กล่าวว่าไปเดทสิก่อนจะบอกว่าไปเดทกับพี่ปีปีใหม่มาทำเอาพิธีกรทั้งสามคน กรี๊ดหนักมากเลยทีเดียวอีกทั้งแอฟทักษอรกล่าวถึงสาเหตุที่ลงรูปคู่กับทิมพิธาอีกว่าเอาจริงๆคนแชร์เยอะมาก แอฟก็คิดว่าให้ทุกคนลงกันไปก่อนละกันก็มีคนถามเหมือนกันว่าทำไมไม่ลงคือกระแสมันแรงจนเกรงใจ แต่สุดท้ายแอฟก็คิดว่าควรจะลงเพราะเราก็อยากแสดงความยินดีกับเขาด้วยแหละ